สวัสดีครับ ใกล้ๆหน่อยก็ได้เดี๋ยวมันไม่ชัด นะครับคลิปนี้นะครับ ผมจะมีภัยใกล้ตัวนะครับใกล้ตัวช่างนะครับ ใกล้ตัวเจ้าของรถด้วยนะครับเขาเรียกเป็นภัยหรือเปล่านะอาจจะเป็นความไม่รู้มากกว่าครับคืออย่างนี้ครับ เมื่อสักครู่นี้ผมนำรถออกมาจูนก็คือออกมาลองแหละแล้วก็พอดีคันนี้ใส่เทอร์โบใหม่นะครับเปลี่ยนเทอร์โบใหม่เป็นตัวโปร42นะครับแล้ว แม่งเจอปัญหา คือเช็คแล้ว boost แม่งขึ้น30กว่า นะครับผมก็คิดว่าเฮ้ยเทอร์โบมีปัญหาว่าหรือรั่วจุดไหนผมก็เลยวนกลับไปใหม่ นะครับไปเช็คความเรียบร้อยเฮ้ยแม่งก็ไม่รั่วเว้ยงั้นลองปรับกระป๋องขึ้นสิลองตั้ง boost ขึ้นให้แม่งสูงขึ้นนะครับผลที่ได้คือความแรงแม่งเริ่มได้แล้วแต่ว่า boost แม่งน้อย ก็เลยงงว่าทำไม boost มันน้อยอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็ปรับแม่งขึ้นไปอีกนะครับจนเฮ้ยเราคิดว่าสเปคประมาณเนี้ยแม่งไม่น่าพลาดนะ boost แม่งน่าจะใช่นะครับก็เลยเอะใจนะครับตอนแรกมองข้าม ก็เห็นวัด boost ที่ติดรถมาเนี่ยครับมันเป็นงานอะไรไม่รู้แหละมันไม่ใช่ของที่ผมเคยใช้นะครับก็เลยกลับไปที่ร้านนะครับไปเอาตัววัด boost ที่ผมใช้ test รถลูกค้านะ มาเสียบ นะครับผลที่ได้คือยังไงเดี๋ยวผมพาไปดู นะครับ เนี่ยคือตัว test อันนี้คือตัวติดรถนะครับเดี๋ยวใกล้ๆเลยก็ได้ แบงค์คาไว้ตรงนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมตั้ง boost เสร็จแล้วนะครับ ครับเนี่ยตอนนี้เท่ากันหมดเลย เนี่ยครับ ไปนิดนึง เดี๋ยวเพื่อนๆดูอีกทีนึงนะครับ มากันมา เพื่อนๆชัดไหมครับ เนี่ยครับ มันเป็นภัยที่ไม่น่ามองข้ามแล้วผมเอาวัด boost มาเสียบแล้วผมเอาลองมา test เลยนะครับผลที่ได้คืออะไรรู้ไหม boost ตัวนี้แม่งแสดง50กว่า นะครับแน่นอน ผมเกือบเสียเทอร์โบหนึ่งลูกผมเกือบเสีย เทอร์โบหนึ่งลูกเพราะว่า มองข้ามความการชี้วัดที่ไม่แม่นยำนะครับผมเกือบงานเข้าผมบอกให้เกือบงานเข้านะครับ เพื่อนๆนะครับ เพื่อนช่างทุกคนนะครับหรือว่าเจ้าของรถก็ตามนะครับ อาจจะเจอเคสแบบผมนะครับพยายามนะครับสังเกตรถลูกค้าก่อนเลยนะครับมีวัด boost มาไหม เวลาจะทำอัปเกรดความแรงนะครับ boost มันเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับสังเกตก่อนว่าวัด boost มีมาไหมแท้ไหมนะครับหรือเป็นงานตัวไหนนะครับ ก็ลองดูอาจจะเจอเคสแบบผมก็ได้อาจที่เทอร์โบพัง อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ดูของที่มันมีคุณภาพหน่อยเพราะว่าของหลักร้อยมันไปครอบคลุมของหลักหมื่นนะครับมันไม่คุ้มกันพยายามมองถึงคุณภาพด้วยนะครับโอเคประมาณนี้คือแม่งชี้วัดไม่ตรงเลย นะครับ